เกษตรกรปลูกกุหลาบในอำเภอพบพระจังหวัดตาก ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงปลูกพืชผสมผสาน รู้คิดรู้ทำสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สอดคล้องกับหลักค่านิยม สิบสอง ประการ ในการจัดการดูแลไร่ติดตามจากคุณวิจิตราดีจันดาค่ะ
ทุกๆเช้าที่ไร่ปฐมเพชรในอำเภอพบพระจังหวัดตาก เกษตรกรจะตัดดอกกุหลาบสดๆ โดยคัดเลือกดอกที่บานกำลังดี ชูดอกสวยงามเรียกได้ว่าคัดดอกที่สมบูรณ์คุณภาพดี เพื่อนำดอกไปแปรรูปจากกุหลาบสดทำเป็นกุหลาบแห้ง ด้วยกรรมวิธีใช้ทรายวิทยาศาสตร์ดูดความชื้น แล้วจัดใส่โหลรูปทรงต่างๆ เพิ่มมูลค่าราคาสินค้านอกจากไร่จะปลูกดอกกุหลาบแล้วนะคะ เจ้าของไร่ยังปลูกพืชเศรษฐกิจหลายชนิดไว้ในไร่ด้วย โดยการทำเกษตรแบบผสมผสานยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง
เริ่มมาทำตามโครงการพระราชดำริในเรื่องของเกษตรผสมผสาน ก็จะมีในเรื่องของปาล์มน้ำมัน แล้วก็มีไม้ผลที่เอามาลอง แล้วก็เป็นดอกไม้อย่างอื่น ซึ่งเอามาทดลองปลูกเพื่อเป็นการศึกษาว่าจะเหมาะกับพื้นที่ที่นี่ไหม
ต้นปาล์มที่เห็นเรียงรายนั้นนำเข้ามาปลูกที่ไร่เมื่อสองปีก่อน เป็นการทดลองปลูกเพื่อศึกษาวิจัยในพื้นที่ เนื่องด้วยอำเภอพบพระมีสภาพอากาศที่เย็นตลอดทั้งปี มีฝนตกชุก ซึ่งสภาพอากาศอาจจะไม่เหมือนกับภาคใต้ แต่ผลผลิตก็ไม่ขาดช่วง หากได้ผลผลิตดีนะคะ ปลูกง่ายก็จะส่งเสริมให้เกษตรกรในอำเภอพบพระหันมาปลูกเพื่อเพิ่มรายได้ด้วย ดอกทานตะวันแปลงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ นำเมล็ดมาจากจังหวัดลพบุรีมาทดลองปลูก ซึ่งได้ผลดีมาก ดอกใหญ่และสวย เมล็ดมีขนาดใหญ่กว่าเดิม ซึ่งก็จะปลูกไว้เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรภายในไร่อีกด้วย เจ้าของไร่นะคะ เน้นย้ำว่าที่ไร่เน้นเรื่องการบริหารจัดการที่ดี ต้องดูแลกุหลาบและพืชผลที่ปลูกเป็นพิเศษ พัฒนาต่อยอดความคิดให้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้น
แล้วการจัดการก็คือจะเน้นในเรื่องของในครอบครัวเป็นหลักมี ในในลูกในครอบครัวแล้วก็ รับญาติเข้ามาด้วย แล้วก็มีแรงงานข้างนอก ซึ่งเราก็จะมีเป็น สโลแกนของไร่แล้วว่า ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เกษตรผสมผสาน ต่อยอดด้วยประสบการณ์ เทคโนโลยีชาวบ้านแบบครอบครัว
นับว่าเป็นไร่ต้นแบบเลยทีเดียวล่ะค่ะ ทั้งในเรื่องการรู้คิด รู้ธรรม นำทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ โดยปรับใช้ในการบริหารงานภายในไร่แห่งนี้ การจัดการบริหารงานของที่นี่นะคะ เน้นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ คนในครอบครัวช่วยกันดูแลค่ะ โดยไร่แห่งนี้นะคะ ปลูกพืชมากกว่า สิบ ชนิดเลยล่ะค่ะ โดยในแต่ละปีนะคะ ก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ